สวัสดีครับ หก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อคืนมาจากเชียงรายว่าจะมาเตรียมงานที่บ้านหลายอย่าง บังเอิญพี่ชายเสียชีวิต พี่ชายร่วมสายโลหิต บ้านดอนเมยตำบลนาจิกอำนาจเจริญ วันนี้เป็นบ้านดอนเมยตำบลดอนเมยอำเภอเมืองอำนาจเจริญ บ้านนี้มีตำนานหนองหมาวอครูบ้านนอกสะเทือนโลกรู้จัก เพราะที่นี่เป็นที่เกิดของตำนานภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอกกำเนิดที่นี่อาคำหมานคนไทยอาจารย์สมพงษ์พลศูนย์เกิดที่นี่เป็นเด็กบ้านนอกเป็นเด็กบ้านนอกเรียนปกสเตี้ยด้วยเด็กที่ใฝ่การเรียนได้รับรางวัลชิงทุนไปเรียนที่ต่างประเทศที่อเมริกาก็กลับมาเป็นนักบริหารในกระทรวงศึกษาธิการก็เลยเขียนภาพยนตร์เรื่องครูบ้านนอกกับหนองมาวอทำให้ตำนานของภาพยนตร์เรื่องนี้สั่นสะเทือนไปทั่วโลกคนรู้จักดอนเมยวันนี้ผมได้พบกับดาราเก่าๆนะครับสวัสดีทุกท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับบางคนก็เป็นเพื่อนกันเรียนมาด้วยกันมีแต่ดาราเลยครับออกภาพยนตร์ครูบ้านนอกหนองหมาวอนี่ปิยะนอนอยู่บ้านผมวาสนาสุทธิเวชนอนอยู่บ้านผมเพราะว่านายอาทิตย์ดอกไม้ตอนนั้นเป็นครูใหญ่โอเคครับวันนี้เมื่อ ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว ก็พี่สาวเสียชีวิตผมก็มาเปิดประเด็นเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน คนก็งง ก็งงพี่สาวไอ้ไล่น่ะเสียชีวิตคนก็เบลอๆอยู่ณวันนี้ก็มาตอกย้ำอีกถ้าไม่มีโอกาสที่พี่ชายเสียชีวิตก็คงจะไม่ได้มาที่นี่นั่นแหละอยู่ที่เชียงรายเพราะว่าเชียงรายทำทั้งจังหวัดพี่น้องชาวเชียงรายได้ให้ความ ร่วมมือให้ความสำคัญกับธนาคารน้ำใต้ดิน พื้นที่ตรงนี้ภัยแล้ง
แรงหลายครับ
น้ำเค็ม
เข้ม
น้ำก่อยน้ำเป็นสนิมตามบ้านเรือนต่างๆเสาบ้านยกระดับวัดขึ้นมาประมาณห้าสิบเซนนี่จะมีเกลือขึ้น
เรือ
ใช่หรือไม่
ใช่ครับ ผู้ความ โอ้
เออผู้ปัญหาก็เสวนากันตั้งแต่เช้า ก่อนหน้านี้ก็อยากจะทำที่นี้ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเพราะเป็นบ้านเกิดไงผมได้เรื่องจุลินทรีย์ อี เอ็ม มาจากศาสตราจารย์ดรเทโรฮิงะจากเกษตรคิวเซผมก็มาเล่าที่นี่ฟังก่อนใครในสยามเมื่อปีสามหกคนก็ยังตาลอยตาค้างเอ้าพี่น้องไม่ใส่ใจผมก็ไม่ใส่ใจผมจะไปในพื้นที่ที่ชาวบ้านให้ความสำคัญธนาคารน้ำใต้ดินก็ไม่แตกต่างกันครับเมื่อประมาณพี่สาวเสียชีวิต จำไม่ได้แล้วก็มาพูดเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินก็เบลอๆอยู่ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาก็ยังเบลอๆอยู่วันนี้เริ่มเห็นสิ่งที่เคยผมเคยพูดเอาไว้ นะครับวันนี้ได้ต้อนรับหัวหน้าสำนักปลัดครับเชิญรายการตัวครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันนางเพ็ญศิริ คชเสนนะคะหัวหน้าสำนักปลัดอบตดอนเมยค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับ
ครับผมตัวผมสรรเสริญคชเสนครับสำนักพัฒนาชุมชนอบตดอนเมยครับ
ครับอยากจะปักหมุดและวางพิกัดให้ พี่น้องชาวดอนเมยมีธนาคารน้ำใต้ดินเหมือนกับที่อื่นเหมือนอย่างหนองหมีเหมือนอย่างวังหำแหเหมือนกับบ้านพึ่งนครพนมเหมือนกับอบตเก่าขามั่งเพราะฉะนั้นก็เลยเอาคอมพิวเตอร์มาวางพิกัดให้ออกแบบให้วางแผนให้ นะครับก็เป็นภาระของผมที่จะ ทำเรื่องนี้แล้วจะผ่านท้องถิ่นคืออบตดอนเมยให้ทำธนาคารน้ำใต้ดินไม่ทิ้งชาวดอนเมยไว้ข้างหลังใจจริง สำนึกรักบ้านเกิดผมเป็นลูกศิษย์ อำนาจเจริญโรงเรียนอำนาจเจริญรุ่นนางนวลหนึ่งสี่ก็อยากจะทำทั้งจังหวัดให้เป็นต้นแบบของประเทศไทยด้วยความพร้อมของแต่ละหน่วยงานหลายๆอย่างก็อาจจะตามไม่ทันก็เลยไปปักหมุดที่เชียงรายก่อนฝากพี่น้องชาวอำนาจเจริญครับทำธนาคารน้ำใต้ดินไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียววางเครือข่าย ให้เป็นเครือข่ายทางใต้ดินไล่น้ำกร่อยไล่น้ำเค็มออกจากพื้นที่เราเลิกอำนาจเจริญเริ่มต้นที่ น้ำปลีกแล้วท่านนายก พุทธิสันได้เดินหน้าไปก่อนแล้วเมื่อห้าปีที่แล้วก็มีเพียงอบตเดียวมีไร่ขีนายกสำเริงก็เดินหน้าไปมั่งแล้วอยากจะปักหมุดมาเติมเต็มให้เอ้าทีนี้มาพูดว่าผมจะเป็นการบ้านให้ลองไล่ลำห้วยมากี่ลำห้วยห้วยยังแน่บอกล่าก็ได้
มันมีหวยล่ำหวยปลาแดกครับ
ลำห้วยปลาแดก
มันออกมาจากหันมาแยก มันเป็นลำกุดใหญ่
เออ
ลงมาลำหวยปลาแดกมันสิไปเออนี่มันแยก
เออมี มีมีสามแยกอย่างนี้
แยกอ่าอ่า
แล้วก็มาเป็นห้วยปลาแดกเหมือนเดิมไหมเปลี่ยนชื่อใหม่บ่
คือเก่าตัวนั้นอ่า
โอ้จะเป็นห้วยปลาแดกห้วยปลาแดกอยู่
อ่า
เอาห้องดีห้วยลี
หวยลี
ห้วยที่สองนะครับ
หวยที่สองหวยลีลำหวยลีเออลงมาจากห้องนาให้ลงมา
เออ โอเค
มาเออมาตะกี้ห้องไร
มองอะไร
เออ
เลยมาห้องนาให้
เออ
มาตกส่วงดนไว้นี่เป็นหวยลีลำหวยลี
เป็นสองสามลำน้ำเลยนะห้วยปลาแดกสองล่องเชื่อมกันนะ
เออ เออ เออ
สามลำลำหนึ่งอีกมาจากน้ำน้องปลิงห้วยหยังห้วยไซอะไรนะ
นี่ละห้องนาให้นี่ละ
ไม่มองอะไร
ห้องหน้าให้ทั้งสามลำห้วยมีน้ำไหม
บ่มีครับอันห้องนาให้นี่บ่มีน้ำ
นี่แหละเป็นภาระว่าลำน้ำสมัยผมเป็นเด็กเอาควายไปกินน้ำไปหาปูหาปลาไปเล่นพุทธสงกรานต์สนุกสนานมากแต่วันนี้น้ำหายไปไหนฝนก็มาเหมือนเดิมอยากฟื้นไหม
อืม เพิ่นอยากเพิ่น
อยากฟื้นไล่วังมามีกี่วังช่วยกันมีวังไหนแน่
ว่ากูบอกเกินลงมา
เอาไล่มา
เกิน
หนึ่งกุดบกเกิน
สองคุณใหญ่
ไล่ไป อ่า
คุณไง
สองกุดใหญ่
สามฟังเย็น
อืม
สามวังเย็น
เยียน
บ่
สี่วังทะเกียน
ห้า
วังอะไรนะ
ว่างปากตก
วังปากตก
หก
นั่นโอเค
ว่างเกาะว่างเกาะ
วังเกาะวังละบ่
วังน้องสะไพ
ว่างก็แข็ง
มองน้องสะพ้าย
วังกกแสงวังหนอง
น้องสะไพ
สะพ้าย
หนองสะไพวังไล่ไปอีก
จบ
เรียนสุหวยบ่ว่างก็ดู
วังกกดูอ้าว
พี่น้อง
แสงแสงอีกวังหนึ่ง
ฟังของแสง
โอเคเยอะอ้าวทีนี้บึงธรรมชาติหนึ่งหนองทมเอาบันกอก่อนขุดปลาเกินสอง
น้องทม
นั่นก็
หนองทม
สามแสง
อบตน่ะ
สามหนองแสง
สี่น้องเล็ก
สี่หนองเหล็ก
ห้าน้องปลาเข็ง
ห้าหนองปลาเข็ง
น้องอบตนี่
หนองหน้าโรงเรียน
น้องปิง
มีสองหนองหนองเหล่านี้จะถูกเชื่อมโยงกับ
น้องน้องปูแดงบ่สนเอาเด้
หนองปูแดงเดี๋ยวปักพิกัดให้เดี๋ยวก่อนที่ผมจะกลับเพราะฉะนั้นเรากำลังจะทำธนาคารน้ำด้วยวังน้ำที่พี่น้องว่ามาไม่เกินสิบห้าหนองหรอกตอนนี้ผมจะปักหมุดให้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบหนองห้าสิบวังน้ำโดยใช้ระบบธนาคารน้ำใต้ดินเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่ทำเยอะๆอย่างนี้ตอนนี้มีฝาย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 แล้วมีทราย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 
มันหมดครับไปเออ
มันปิดหมดตาน้ำปิดหมดวังน้ำปิดหมดไอ้กุดใดก็กุดใหญ่นี่กุดใหญ่นี่เดือนเมษาไปตกปลาไปตึกแหเพียงไหน
น้ำเลิก
น้ำเลิกสูบหูเจ้าเจ้าตอนนี้ไม่ได้คิดเลี้ยงควาย
เดี๋ยวนี้ อันเบิดแล้ว
เลี้ยงควายเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะต้องฟื้นฟูด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดินไม่ว่าจะเป็นหนึ่งวังน้ำฟื้นของเก่าสองฟื้นใหม่เพราะว่าเราต้องปักหมุดให้ทีไม่งั้นเราจะบล็อกทรายไม่ให้เคลื่อนที่ให้ข้างบนเก็บทรายเก็บทรายข้างล่างถึงจะชาร์จน้ำได้เพราะเราทำฝายกั้นทรายเอาไว้มันไม่ได้กั้นน้ำแทนที่ทรายจะลงลำเซบายทรายก็กองอยู่บ้านเราขายก็ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ทรายก่อสร้าง แม่นบ่
แม่นครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมาฟื้นหนองต่างๆหลังจากนั้นจริงๆเอาใครมีสระบ้างยกมือ
วางยกวัด
สระมีกี่สระ
อีกสองครับ
สองครับ
สาเดียว
มีทุกคนแต่ละคนนั้นมีสระเป็นลูกระนาดเลยสระเป็นไงน้ำขวบปีไหม
ไม่
สระก็แห้งห้วยก็แห้งหนองก็แห้ง
ถ้าเลิกก็มันสูงตะขอบมัน
มันก็ได้แค่สามเมตร
เพราะฉะนั้นสระผมคิดว่าถ้าร้อยครอบครัวก็ร้อยสระแต่ไม่มีน้ำอยากได้มีน้ำเป็นสีมรกตแบบวังน้ำแหไหม
อยากได้ครับ
ได้
อยากได้ให้ความร่วมมือกับท้องถิ่นเขาเรียกว่าอุทิศที่ดินให้ท้องถิ่นเข้าไปจัดการล้วงความลึกแล้วก็เปิดน้ำเข้าน้ำของเราไหลมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือผ่านท่านคุณต้องเอาน้ำเอาคันบ่อทางทิศเหนือออกเพื่อให้น้ำไหลลงสะดวกเท่านั้นเองทุกคนก็ได้ฝากน้ำแล้วมันก็จะเชื่อมโยงกันไปก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วผมเสียเงินไปประมาณแสนเศษให้หลานชายธงชัยดอกไม้ไปขุดบ่อเพื่อที่จะช่วยพี่น้องผมไม่รู้จะพูดภาษาอะไรไปขุดอยู่หนองถมสองสองบ่อเขียวเป็นมรกตแล้วมาขุดที่หัวบ้านหนึ่งบ่อสามบ่อเขียวเป็นมรกตหมดเลยเพราะฉะนั้นธนาคารน้ำใต้ดินก็คือการเก็บน้ำฝนลงไว้ที่ใต้ดินแล้วให้สร้างเครือข่ายมีความสุขร่วมกันคอยพบกันครับธนาคารน้ำใต้ดินอบตดอนเมยอำเภอเมืองอำนาจเจริญสวัสดีครับ